All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจ้าสัวพาอิ่ม เป็นโบนัส สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับในรายการคู่ท่องเที่ยวจนเรื่อยมาถึงเจ้าสัวพาอิ่มสัปดาห์นี้ก็เป็นปีใหม่ๆนะครับผมก็ปี 64 ขอมาเอาใจผู้ชมบ้านนะครับสำหรับสายคนที่ชอบทานอาหารอร่อยอร่อยร้านนี้มีเสน่ห์ก็คือว่าร้านนี้สโลแกนบอกว่าเชลไม่เคยชิมช้อยไม่เคยชวนแต่เจ้าสัววัดชวนมาวันนี้จะมาเสิร์ฟเมนูจานเด็ดจานด่วนจาน อร่อยจานโปรดของร้านโอโภชนานะครับสู่ผู้ชมทางบ้านเนี่ยถึงเตียงนอนเลยโดยผ่านจอทีวีทางช่อง 5 นะเช่นเคยครับมาพร้อมกับ All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จพลังขับเคลื่อนตามใจปรารถนาคนเราจะสำเร็จได้ต้องมีความเชื่อในสิ่งที่ดีและลงมือกระทำมาพบกันในช่วงเจ้าสัวอิ่มตาลปีนี้นะครับ Special Bonus Track จากรายการคู่ท่องเที่ยวล่วงเลยมาถึงเจ้าสัวพาอิ่มรับชมในช่วงนี้ครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง Special Bonus Track จากรายการ คู่ท่องเที่ยวสัปดาห์นี้พามารีวิวเมนูจานเด็ดจานด่วนคนจะเป็นเจ้าสัวเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากคุณปู่คุณพ่อแล้วก็ลูกร้านนี้ตรงคอนเซ็ปต์ใช่ไหมครับถ้าทางดูแล้วเฟี้ยวไหมชื่อพี่เลยฮะ
ชื่อโอครับ
ชื่อโอร้านชื่อว่า
ชื่อโอโภชนาครับ
โอโภชนา สมัยก่อนพี่คงเฟี้ยวน่าดูนะ
คงไม่เบาครับ
ไม่เบาใช่ไหม เฟี้ยวยังไงฮะพี่
สมัยก่อนเดี๋ยวก็ไปไหนเจอกันไม่ได้เจอเป็นสกิด
คุณพี่ไปเอาสูตรเนี่ยแน่นอนมาจากคุณพ่อ
คุณพ่อก็ขายพวกราดหน้าก๋วยเตี๋ยวสูตรที่ผมทำกันมานี่น้ำพริกนี่น้ำที่ผมทำเองชูโรงคือปลาแดง
น้ำพริกคือถ้วยนี้ ครับผม ปลาแดงคือปลานี้
ปลาเนื้ออ่อนครับ
ปลาเนื้ออ่อนครับ
น้ำพริกเราทำเองครับ
ทำเอง
ครับ
ทุกขั้นตอน
ครับปรุงกับมือครับ
วัตถุดิบอีกประเภทหนึ่งที่เป็นปลาคือเป็นปลาม้าเหรอ
เป็นปลาม้าปลาเบี้ยวปลาแดงอะไรมีทุกอย่าง
มาที่นี่นอกจากวัตถุดิบที่ได้เกริ่นไปแล้วรวมไปถึงพริกที่โขกสับเองแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของการทำครัวคือเตาถ่าน
เตาถ่าน
คนรุ่นหลังอาจจะไม่ทราบนะว่าเตาถ่านมันพิเศษกว่าเตาแก๊สยังไง
คือเตาถ่านเนี่ยทำอะไรก็ อร่อยครับคือเสมอต้นเสมอปลายไม่มีการไหม้หรืออะไรต่ออะไรครับ
มันร้อนคงที่แต่ถ้าเป็นเตาแก๊สเนี่ยมัน
ครับ ร้อนอย่างเดียวร้อนที่เดียวอย่างนี้เสมอหมด
แล้วเสมอใจไหม
เสมอใจด้วยอยู่ที่ใจคนทำ
เสมอ ใส่เสน่ห์ด้วยไหม
ใส่ครับ
และใส่ใจด้วยแต่ไม่ใส่ยาพิษนะ
ใส่ใจด้วย ไม่ใส่ครับ
วันนี้เสนอเมนูสาธิตชื่อเมนูว่า
ปลาเนื้ออ่อนผัดพริกครับ
วันนี้พี่โอบอกว่าจะขออนุญาตเสิร์ฟจานด่วนจานร้อนทาง จอทีทางช่อง5เริ่มต้นเครื่องเคียงมีอะไรบ้างครับ
เครื่องเคียงก็จะมีตะไคร้กระชายข่าหอม
ครับ ครับ
กระเทียมพริกใบมะกรูดกะปิ
ครับผมซึ่งนำมาโขกด้วยกันเชิญฮะไหนลองสาธิตหน่อยครับ
เกลือ ครับ ผมจะใส่รวมไปเลยนะฮะ
ใส่รวมหมดเลยเท่านี้เลย
ครับ มาโขกรวมกัน
โขกรวมกันโขกใช้เวลานานไหมครับ
พริกเครื่องแกงเขาละเอียดดีแล้วหรือยัง เมื่อละเอียดดีแล้วก็ใส่กะปิใส่เกลือลงไปครับเสร็จแล้วโขกมาแล้วมันจะ
สับ ออกมาเป็นแบบนี้
ออกมาเป็นน้ำพริกสีแดงอย่างนี้ครับ
รสชาติจะเผ็ดไหม
ก็เผ็ดอ่อนๆครับ
อันนี้เครื่องแกงอันนี้เราทราบแล้วแล้ว
ครับ ครับ
ส่วนด้านนี้เป็นอะไรฮะ
เมื่อผัดเรียบร้อยกับพริกแกงแล้วเราก็จะใส่มีโหระพา
ครับ โหระพา
มีพริกไทยอ่อนใบมะกรูด
เดี๋ยวให้คุณพี่โอไปสาธิตได้ไหม
ครับเดี๋ยวผมไปผัดให้
อ่ะ มาชมวิธีสาธิตเลยฮะเมนูนี้เพื่อที่จะเสิร์ฟเพื่อบ้านนะถึงเตียงนอนเลยนะ
เอาน้ำมันใส่นะครับ
น้ำมันใส่ก่อนนะครับเสน่ห์ของความอร่อยคือเตาถ่าน
70 ปีแล้วครับ
ใส่พริกแกงเข้าไปที่โขกเองนะครับที่โขกให้ดูเมื่อต้นรายการนะครับ
ใส่ ครับ พริกหอมนะครับได้ที่ผมก็เอาปลาใส่ปลาเนื้ออ่อน
ครับ ตามด้วยปลาเนื้ออ่อนอันนี้เราทอดนะนำไปทอดเรียบร้อยแล้ว
เมนูเด็ดทางร้านเลยครับได้ที่แล้วผมก็ใส่
พริกไทยมะกรูด
กูด ครับ
พริกแดงใช่ไหมครับตามด้วยอะไรครับ
ครับ น้ำตาลครับ
น้ำตาลเพื่อเพิ่มความหวานใช่ไหมครับตามด้วย
น้ำปลาหน่อยครับ
น้ำปลา หอมจริงๆอะไรครับโหระพาเพื่ออะไรฮะ
ได้ที่เรียบร้อยแล้วผมก็ใส่ โหระพาครับ ครับ เพื่อความหอมครับ
เพื่อความหอมอีก
ของปลาเรียบร้อยครับผมก็เอาใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ซอยครับ
อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
โรยครับโรยครั้งหนึ่งเมนูปลาเนื้ออ่อนผัดพริกแกงจากร้านโอโภชนาพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
พักสักครู่ครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องช่วงเจ้าสัวอิ่มตาพี่โอแล้วนะครับก็ได้นำเสนอเมนูสาธิตนะเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยเลยนะเมนูบนโต๊ะทั้งหมดเนี่ย5เมนูเนี่ยเป็นเมนูเด็ดของทางร้านเริ่มต้นที่เมนูไหนนี่ฮะอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ผัดพริกแกงครับแน่นอนครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ไปเมนู
ต่อด้วยสลัดหมูสันครับ
อันนี้เขาบอกว่าสุดยอดมาก
ทุกโต๊ะต้องสั่งครับ
ต้องสั่งทุกโต๊ะ
ครับต้องสั่งทุกโต๊ะ
มันพิเศษยังไงผมขออนุญาตถอดแมสเลยดีกว่าฮะผมจะทนไม่ไหวแล้ว
เนื้อหมูนุ่มมากครับ ครับเนื้อหมูนุ่มมากสลัดหมูสันครับ
สลัดหมูสัน ส่วนราคาเมนูนี้อะไรครับ
170
170 บาทถ้าเกิดมาถึงแล้วไม่ได้สั่งนี่ถึงเหมือนกับว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึงครับมาไม่ถึงร้านโอครับชุบแป้งทอดขึ้นมาน้ำสลัดเราก็ตีเองสูตรของทางร้านตีเองครับ
มันดูอย่างเงี้ยเหมือนแข็งโดนลมแต่มันเข้าไปแล้วมัน ละลายในปากเลยนะ
อร่อยมากครับ
อร่อยจนลืมความอ้วนแล้วก็ว่าเราทานผักเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยย่อยสลาย
ครับ
ผมไม่ได้แกล้งชมนะ ต้องลองมาที่นี่เองเพราะมานี่ทุกโต๊ะต้องสั่งอีกทุกโต๊ะ
ถูกต้องครับ
มันยังไงเหนียวนุ่มหนึบ
เราใช้เนื้อปลาแท้เนื้อปลากายแท้ครับ
ปลากราย ปรากฏว่ามาที่ร้านนี้แล้วแต่ต้องสั่งทุกครั้ง
ทุกคนต้องสั่ง
ต้องสั่งทุกโต๊ะ
ครับ
ส่วนราคาจานนี้
ตอนนี้170ครับ
170 บาท มันหอมเครื่องแกงนะ
ครับเครื่องแกงเราปรุงเอง
มันนุ่มอ่ะ
ครับ
มันไม่แข็งเลย
ครับ
ต่อไปเมนูนี้ดีกว่าอันนี้ชื่อ
ต้มยำครับต้มยำปลาม้าครับ
ต้มยำเลยฮะ ต้มยำปลาม้าที่บอกว่าเป็นปลาของในท้องถิ่นใช่ไหม
ครับปลาท้องถิ่นครับ
เมนูเนี้ยผมชอบเพราะว่ามันเผ็ดไม่จี๊ดจ๊าดถ้าเกิดบางสิ่งบางอย่างมันเผ็ดลงกระเพาะมากนั้นไม่ได้ละทานอะไรก็ตามนะต้องพอดิบพอดีรสชาติกลมกล่อมไม่หวานจนเกินไปไม่เผ็ดจนเกินไปแล้วก็ไม่เค็มจนเกินไป ปลาม้าอร่อยมากเลยยอมรับเลยต่อไป นี่เลยเมนูนี้คือว่าเมนูแห่งความยั่วยวน
ครับ
ส่วนราคาอะไรครับเมนูนี้
950
950 บาทนะครับ
1 โลครับ
1 โลนะ
ไม่เกรงใจผมจะแกะให้
โอ้โห
นะ <laughs> ถ้าเป็นสาวๆผมแกะให้แล้ว
ป้อนเลยด้วยซ้ำผมว่า
<laughs>
ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวโควิดนะครับผมไม่กลัวครับผมกลัวอย่างเดียวครับโคโยตี้ที่ชื่อกุ้งตอนที่โควิดครั้งแรกที่ล็อกดาวน์เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยตายเพราะโควิดเขาเป็นคนจีนมาเที่ยวกรุงเทพเขาบอกจะไป จะไปให้ได้กลับมาปุ๊บ ทีเดียวเองเมียจับได้ว่าไปเที่ยวกลางคืนมาติดโคโยตี้เลิกกันเลยตอนนี้ตกงานเลยตอนนี้ชีช้ำกระหล่ำปีตอนนี้เราอย่าไปตื่นตระหนกมากครับท่านผู้ชมเราคนไทยด้วยกันเราก็ช่วยกันแล้วกันท่านผู้ชมครับตั้งการ์ดใส่แมสกินร้อนช้อนกลางล้างมือเป็นประจำ กุ้งที่สดมากนะพี่โอ วันต่อวัน
ครับ วันต่อวันครับ
ไม่มีค้าง
ครับ
ที่ผมพูดทุกเทปทุกครั้งเลยนะทานอาหารต้องทานกับคนที่ใช่กับอาหารที่ชอบเหมือนกับที่เขาบอกว่าข้าพเจ้าไม่ชอบการล่ำสุรา แต่ข้าพเจ้าชอบบรรยากาศของการล่ำสุราโกเล้งไงเดี๋ยวเข้าเรื่องของพระเอกท้องเรื่องดีกว่านี่คือเมนู
ปลาเนื้ออ่อนครับ
ปลาเนื้ออ่อนผัด
ผัดพริกแกงทานได้ทั้งตัวครับ
มาลองดูและท่านจะรู้ว่าความอร่อย มีอยู่จริงที่นี่โอโภชนาเชิญชวนหน่อยครับ
ใครยังไม่เคยมารีบมาเลยครับร้านโอโภชนาครับอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชลไม่เคยชิมช้อยไม่ชวนครับดังเองครับ
นี่เชลไม่เคยชวนช้อยไม่เคยชิม
ช้อยไม่เคยชิม
แต่ดังเอง
ครับ
ขอโทษมีฝีมือพอผมต้องตั้งฉายาให้พี่ดีกว่าลิกิมฮวงเล็กมิซัน ร้านพี่เปิดและปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าครับ
ปิด
ปิด6 โมงเย็นครับ
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดครับ
ติดต่อทาง Facebook ได้ไหม
ได้ครับ
โอโภชนา
โอโภชนา
มาดูครับและท่านจะรู้ว่าที่นี่นั้นความอร่อยนั้นสุดยอดเอาละวันนี้ขอบคุณครับพี่โอมากขอบคุณครับรายการก็เดินทางมาถึงท้ายช่วงของรายการปีนี้เป็นปีพิเศษนะโบนัส special ของรายการกู่ท่องเที่ยวก็คือการนำเสนอเมนูอาหารจานเด็ดจานด่วนจานร้อนแล้วก็พิกัดของร้านโดยผ่านจอทางทีวีทางช่อง 5 ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบรายการนะครับกด Subscribe นะครับในช่อง Buddy Trip ท่านจะพบกับสาระของเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารสวัสดีครับผมพี่โอนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับมาเที่ยวที่หลงรักคาเฟ่กับบ้านปู่น้อยบ้านปู่น้อยก็มีลานกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะให้กับเด็กยังมีมุมพักผ่อนให้กับเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่